สบายดีเช้าวันจันทร์เป็นวันทำงานพี่น้องสบายดีไหมลูก สบายดีกินข้าวจี่ วันแรกที่สิไปโรงเรียนคงมะเดี่ยว <laughs> งูเข่าห้างไว้เลย นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเด็กบ้านนอกคอกนาบอกคือเด็กในเมืองได ไปกับขาดเคินเคินคือเด็กในเมืองนี่เขาต้องไปทุกวันทุกวัน บ้านนอกเฮา มาเบิ้งมาเบิ้งป้าสิเปลี่ยนเครื่องให้นี่นุ่งเครื่องเนี่ยไว้ ป้าก่อนข้าวจี่นะป้าก่อนกินข้าวจี่ไข่ก็เมื่อยแต่กินนั่นแหละพ่อ บางคำสิไปใช้ลูกมันนี่นะ สิไปโรงเรียน
หากระปุ่มใส่นี่
หากระปุ่มเสร็จนี่เอาลูกขึ้นมาแก้เสื้อเอา หรือว่านุ่งซ่อนบ่ ฮะแก้เอา ถือเอาได้เสือกะ โอ้ย หัวใหญ่แท้ มามามาถือเอาเสือนะถือเอาส่งเอาเสือนะ มา โอ้ยนุ่งเสือก็ยังบ่เป็น เอา เอา ลูกชาย บอกไม่เรียบไม่เอาน้องเด้อไม่เรียบเอ้ยบอกห้ามสิไปโรงเรียนบอกไหม ดูดมือจูดจูดโอ้ยเปลี่ยนนมให้รดน้ำบ่อยากกินนมปานใดนมแม่ก็อยากซ้ำเบิ้งผักตรงก่อนมึงส่ง เด็กชายเดียว เท่ายังแม่บ่ได้เอาสมโนบ่แม่ ใส่ในใส่ว่าลูกมาใส่ในมาเป็นนักเรียนต้องเอาเขาใน
โอ้ ได้ทำไม
เอาเขาใน
โอ้
เออบอกก็บอก <laughs> โอ้ยเสือกะฮะกะซื้อมาคือเปื่อนเลยนางลงนางลง นางลงค่ะพี่น้องเบิ่งดูปาด โอ้นักเฮียนพี่น้องนักเฮียนเบิ่งดูนักเฮียนนี่นักเฮียนสิไปโรงเฮียนนี่สิได้จักมือนี่นะปาดโธ่ มันหนาวนุ่งเสื้อแขนยาวใช่ไหม เบิ่งโอ้ยสิมานั่งปาดอันนี้เบิ่งเบิ่งสิเอาส่งเอาเสือใส่ถุงไว้นี่ ไม่ใช่มิกใส่ซอดิ
ขอบคุณคำ
ข่าวคุณคำบ่นี่ คุณคำคุณคำหัวใหญ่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 มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยซออยู่พี่
มีพอแล้วพี่
กระเป๋ากระพายไปเลี้ยงงัวจนขาดเผื่อไปโรงเรียน
น้ำไผ่
เบิ่งเบิ่ง
มาให้เราบุ่มใช้
เออเอาปืนมาใส่เอา
เรื่อง
พายจะหน่อยเมื่อปะ ทงก็คือเหม็นแต่ไปใส่ยังแหละนี่นะ ผูปืนเอาใส่ สบายดีนี่แม่เป็นนักเรียนนะเด้เป็นนักเรียนแล้วก็สบายดีเลยบัดนี้
นิ่งจะบุ
เป็นนักเรียน ใส่ได้นี่ความดื้อนี่ตานี่ดื้อนี่ ผมก็ยาวเลยปะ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  โรงเรียนป้านี่ มาก่อนโรงเรียนเฮาพี่น้องเอ้ย ไปต่อที่โรงเรียนมะเดี่ยว บ่อนเดียวกับมินนี่เฮียนนั่นแหละ บ่ฮู้ว่าสิไปได้จักมื้อ อ่ะบังคับป้าไปส่งบังคับนะป้ามาโรงเรียนเด้อ เด้ป้าก็มาโรงเรียนตัวนี้บัดป้าเลิกป้าก็ไปลาดเอา เด้อลูกเด้อ ฮะ กูแล้วโรงเรียนบังคับกับป้าสิไปส่ง นี่เด้นี่สาวน่ะเด้นี่มีหมู่หลายอยู่โรงเรียนน่ะ โอ้ยรถจ้ะ อันเดนี่ เดนี่มีหมู่หลายไปโรงเรียนน่ะเด้อ ป้าไปส่งบังคับอยู่โรงเรียน อะไรรถเป็นยังวะ ไปโรงเรียนตัวไหน สิไปโรงเรียนนั่นป้าเห็นยังมาห้ามก็มาเขาโรงเรียนตัวพี่ อยากไปโรงเรียนน้ำป้าเลยพี่น้องเอ้ย รุ่นเบิ่งว่ามะเดี่ยวสิอยู่อยู่บ่อ๋อรถใหญ่มา ลงคอยซ้ำนี่เบิ่งอย่าติ้งอย่าติ้ง อย่าติ้งอย่าติ้งอย่าติ้งโอ้รถนายแปลง เอาอีกซอยอีกแล้วบัดนี้ เฮ้ย <laughs> มาโรงเรียน ส่งบักเดียว พอติ เถอะ โอ้บ่เอารถเขาได้แนวนี้ได้ ตะพัก ไปลง ชาวคู่อยู่ไส หนนะหมู่ปะกะลายหนึ่งปะ ป้าก็อยู่นี่แล้วไป ไปป้าก็สิเข้ากันอยู่นำกันนี่ปะ ลงมา ป้าก็สิเข้าอยู่นำกันนี่ ปะ ปะลูกปะ อันเด่นเตะหมักบานพร้อมนี่ปะ ปะรุ่นพี่น้องมาเดียมาเงียมือแรกสิไปไหนไป ไปป้าก็สิเข้าน้ำป้าจอดรถไว้นี่ซื่อๆ ไปเด้อสับไปเด้อไปเด้อไปเด้อ ไปเด้อ สาวครูมาแล้วไป เอา เกิดอาการยังขึ้นบ้านนี้ หาม ไป ฮะ อยากมือ Oh my god <laughs> Oh my god เดี๋ยวไอวินนี่นะไอวินนี่ เห็นบ่ไอวินนี่ เห็นบ่ไอวินนี่ น้องวินเนาะเอาน้องอยู่น้ำน้องวินเนาะ
มันบ่ได้อยู่ห้องนำเฮา
ไป ไปลงมาไปไป ฮะ
เมื่อบ้าน
อยากเมื่อบ้าน เอาอีกแล้ว เจ๊ เจ๊ เบิ่งซอยแน่นักเฮียนสันนี่ไปใส่แหละ ไปลงปะลูกปะ เหตุแนวใดบ้าน คนบ้านเปล่าเคยมาโรงเรียน มึงดูหมูหลินแซวๆอยู่นะ มึงดูหนานะเตบานนะ ไปลูกปะ ไปปะ ไปปะลงลงลงปะ ปะปะปะเขาไปส่งโรงเรียนปะเออป้ากันสิเขาน้ำนี่ไป ไปลูกปะ โอ้ยใส่ชุดขาวซื่อๆ นั่นผู้สาวว่าเดียวรอ ป้าสิเขาโรงเรียน บอป้าสิเขาโรงเรียนพี่ ไป หาหน้าน้ำมูมาเต็มอยู่ <laughs> ไปลูกปะใส่สุดขาวคักแน่ ได้แล้วเกี่ยวข่าวนะ มือแรก ป้าป้าสิไปส่งปะป้าก็สิเขาไปโรงเรียนนี่คือกันนี่นี่ป้าก็สิเขาไปสอนโรงเรียนนี่ปะ ฮะ
ไปเรียนใหม่
ไปเรียนอยู่ไส อยากไปเรียนบ่อนใหม่วะสัน ไปเรียนอยู่ไสลูกบ่อนใหม่นะ บ่ ไปเรียนอยู่ไสบ่อนใหม่นะลูก เกิดยังขึ้นพี่น้อง มาเดี๋ยวสิได้เขาเฮียนอยู่บ่พี่น้องเอ้ยรุ่นมึงเด้อ เฮ้ย ไปโรงเรียนตัวไหน อยากไปโรงเรียนน้ำป้าผู้ บ่ อยากหมอเคยไปน้ำเฮาเด้พี่น้องหมอเลยอยากไปเขาโรงเรียนน้ำเฮา อยากไปโรงเรียนน้ำสันผู้เธย มันบ่อยู่อีหลี โอ้ยไอ้อ้อยนี่บังคับลงเขาโรงเรียนน่ะไอ้อ้อยเด้อลูกเด้อ
ไปเรียน
เออ
เกม
เกมไปไป ป้าป้ากลับไปส่งอยู่ไหน เดหมู่เขาหลบทุ่งสาดเนี่ยไว้วันจันทร์มาเนี่ยไว้เอาลงลงไปไปเขาหลบทุ่งไปไปลูกไป เออไปไปเขาหลบทุ่งไป มาเขาแถวมา ไปไปเด้นะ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  ไปลูกไป พี่น้องเอ้ยเฮาว่าเฮาเปลี่ยนโรงเรียนมามานำพี่มาห้องพี่ มา พี่ห้องป้าอยู่พี่ป้าเปลี่ยนโรงเรียนแล้ว ป้าก็มาเรียนอยู่พี่คือกันมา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  ใส่บ้าห้องบังคับนี่ ห้องนี่บ่ ใส่ธงบังคับได้ลูก นั่นๆๆผู้เลิกแล้วผู้ เลิกรวมทุ่งแล้วผู้ หืม พี่บ่ห้องอนุบาลบ่พี่มาพี่ห้องป้าอีพี่ เด่น นี่ยังบ่ได้ทันไขซ้ำ อ้าเธอกระโปรงเหียนผู้โอ้ย รวมทุ่งแล้วก็มาอนามัยห้องคิดฮอดตอนสมัยเด็กๆพี่น้องเอ้ย ปลดเกิบเข้าห้อง คิดฮอดตอนสมัยเด็กๆเลย ถ้าในครูอันอนุบาลมาก่อน เฮายังพันได้เมื่อซ้ำ ผมร้านก็ยาวบ่ได้จังไปตัดผมเนาะเนาะ อนามัยก็ปันกันเป็นจุเป็นหน่วย มื้อนี้อันหน่วยหนึ่งมื้อนี้มื้อหน้าหน่วยสองหน่วยสามแบบซี้พี่น้อง บ่ได้อันกวดกันหมดทุกคน ปันกัน ทีละสองสามคนกวด เป็นไรรอลุ้นคลิปหน้าอีกเด้อพี่น้องเด้อ รอในกูอนุบาลมาก่อนโดย
ไปเฮียนใหม่
อย่าไปโรงเรียนใหม่ อย่าไปโรงเรียนนำป้าผู้ ไปซะไปป้าก็สิเมือโรงเรียนละไป ไม่ได้จะสิมาส่งใหม่อีกพี่น้องเอ้ยในครูยังบ่มา ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้ออันใดบ่เหมาะสมควรก็อย่าไปโรงเรียนป้าผู้ เออไปซะไปเมื่อ
เจ้าคน